น้องเพลงพิมรดานะครับผมได้รับรางวัลใหญ่ปรบมือครับ เก่งอีหลี โอ้โห เห็นแล้วผมตกใจเลยเห็นแล้วก็คือเซอร์ไพรส์จริงๆที่น้องได้รับรางวัลใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็น้องก็ยังมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับผมน้องเพลงพิมรดาก็จะมีการขึ้นบ้านใหม่นะครับ ที่บ้านของน้องเพลงนะครับ แล้วก็แม่แพรวพราวแสงทองก็ได้นำหมอลำแพรวพราวแสงทองไปแสดงให้ชมนะครับผมที่บ้านน้องเพลงเลยเพื่อฉลองขึ้นบ้านใหม่ในวันนั้นนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับผมสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านบ่ได้ไปหน้างานเนาะ เพิ่นก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้รับชมนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดก็จะเป็นรายได้ที่จะเอามาเพื่อใช้จ่ายนะครับ ก็คือจ่ายให้สมาชิกในวงเนาะเพราะว่างานนี้แม่แพรวไปแสดงให้ชมฟรีนะ ไปแสดงให้ชมฟรีไปแสดงให้น้องเพลงน่ะฟรีแต่ว่าเพิ่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นก็ได้ได้จัดไลฟ์สดกลุ่มปิดขึ้นมานำนะครับ อันนี้ก็เข้าใจตรงกันได้งดดราม่านะครับ เรื่องไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยเนาะเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงอยู่ทั้งบ้าน เพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันนะครับผมอ่าโอเคครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณแม่แพรวพราวแสงทองด้วยที่ไปอ่าเอาหมอลำไปแสดงให้ชมฟรีนะครับผมเพื่อฉลองงานขึ้นบ้านใหม่ของน้องเพลงนะครับอ่า แล้วน้องเพลงพิรดาก็ยังมีคลิปที่ออกมาขอบคุณนะครับผมออกมาเชิญชวนแล้วก็ออกมาขอบคุณ ออกมาเชิญชวนแฟนคลับของน้องเพลงพิรดาเอง แล้วก็แฟนคลับของทางหมอลำแพรวพราวแสงทองบ้านฮักทุกๆหลังนะครับ แล้วก็ยังมีการขอบคุณครับ ขอบคุณไปทางแม่แพรวพราวแสงทอง ขอบคุณพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ขอบคุณแม่ยุ้ยที่ทำให้น้องเพลงพิรดามีวันนี้นะครับผมอ่ะความฝันอันยิ่งใหญ่ของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนั่นก็คือสร้างบ้านให้กับครอบครัวได้สำเร็จเนาะเด็กน้อยอายุวัยเพียงแค่ สิบเจ็ดสิบแปด ปี แต่น้องเก่งมากๆเลยที่ น้องทำแบบว่าสร้างบ้านให้กับครอบครัวได้สำเร็จ แล้วก็ยังมีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวอีก โอ้โห ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมเนาะสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยผมบ่ได้ ไฟจะหาเงินปานนี้เด้บ่ได้คือน้องเด้แต่น้องเก่งอีหลีแล้วก็เก็บหอมรอมริบจนสร้างบ้านได้สำเร็จถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งคนคือกันนะครับที่ทำเพื่อครอบครัวเนาะแล้วไม่ว่าจะผ่านปัญหาผ่านมรสุมดราม่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็ตามนะครับผมน้องเพลงพิรดาก็สู้มาโดยตลอดจนน้องประสบความสำเร็จในวันนี้ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องล่วงหน้าด้วยนะครับ เอาล่าสุดครับพี่น้องน้องเพลงพิรดาได้รับรางวัลใหญ่เนี่ยก็คือ ได้รับมาลัยพวงใหญ่นะครับผมมูลค่าพวงนี่สองแสนพี่น้อง สองแสนบาทปาด ปาดปาดปาดที่โทษพี่น้องครับสองแสนบาท สุดยอดอีหลีปังอีหลี ปังอีหลีน้องเพลงพิรดาตอนนี้คือสุดปัง ปังจริง ๆ อ่ะ นี่นะครับอ่ะทางน้องเพลงอ่ะทางเพลงพิรดาแสงทองอ่ะเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับขอบคุณขอบคุณมาไล่พ่วงใยอลังการจากบ้านฮักอ่าแสงทองสัญจรครั้งที่หนึ่งร้านตะวันแดงสกลนครนะครับหนูซาบซึ้งใจมากๆขอบคุณที่รักและเอ็นดูหนูขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆวงเล็บบ้านฮักน้องเพลงทุกท่านนะครับอ่าแล้วก็มีสติกเกอร์หัวใจเนาะก็มีขอบคุณพ่อกรวดเม็ดใส สองพัน บาทนะครับผมแม่อิ๋วห้าร้อยบาทแม่ฮักโกะน้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับแล้วก็มีพี่สุห้าร้อยบาทพี่กัตตี้ห้าร้อยบาทพ่อต้าอุดรหนึ่งร้อยบาทพี่ยาสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีพ่อโยสามร้อยบาทมี เอฟ ซี ไม่ออกนามอีกสองร้อยบาทครับแม่มนโคราชครับห้าร้อยบาทแล้วก็มี เอฟ ซี ไม่ออกนามอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็มีพี่ณเรนนะครับสี่ร้อยบาทพี่สุวิรัตน์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็มีแม่แววดาวสองร้อยบาทครับพ่อสมบูรณ์อีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับมี เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามอีกสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีพี่วินนี่สองร้อยบาทครับแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามอีกสองร้อยยี่สิบบาทครับมีแม่อัมพาสองร้อยบาทแม่มินิสามร้อยบาทแม่พักอุบลหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็มีพี่นัทห้าร้อยบาทแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามอีกห้าร้อยบาทมีพี่จอยอีกห้าร้อยบาทนะครับและน้องเพลงก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีของทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่แม่พี่ๆบ้านฮักที่มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะและก็มีขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่พี่ๆทางไลฟ์สดค่ะขอบคุณขนมของกินต่างๆที่เอามาฝากหนูนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับที่มาให้กำลังใจหนูในวันนี้ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนูขอบคุณครอบครัวที่คอยผลักดันและเลี้ยงดูหนูมาขอบคุณครูเตอร์พี่เอพี่ต้องที่ดูแลหนูตลอดอ่าแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีพี่ๆนักร้องพี่ๆแดนเซอร์พี่ๆทีมไลฟ์สดพี่ๆทีมงานหน้าเวทีและหลังเวทีทุกๆคนแล้วก็มีขอบคุณแม่ๆพ่อๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเมตตาหนูหนูจะพยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่องหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตของหนูและเพื่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่ๆแฟนคลับทุกท่านนะครับอ่าแล้วก็ยังมีคลิปนะครับจากน้องเพลงพิรดาที่ได้ออกมาขอบคุณมาลัยด้วยนะครับสักครู่นะครับอ่ะ อืม
ตอนนี้น้องเพลงลงเวทีมาแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักของเพลงนะคะ วันนี้ให้มาลัยน้องเพลงไปทำบุญบ้านเพราะว่าน้องเพลงจะขึ้นบ้านใหม่วันที่สิบห้านะคะ
อืม ครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจให้ตลอดมา ตลอดระยะเวลาแปดเดือนเก้าเดือนขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงนะคะ
ครับผม อ่า เก่งมากๆ อ๋อ นี่คือวินาทีมอบมาลัยใช่ไหม นี่นะ น้องเพลงขึ้นไปรับรางวัลนะครับ ขณะร้องเพลงหอยใจบั้งไฟแสน นี่พวงมาลัยพวงใหญ่พี่น้อง อ๋อ มาลัยพวงนี้นะครับ ทางบ้านฮักเพิ่นก็ได้รวบรวมกันเนาะ เพื่อที่จะเอาไปให้น้องเพลงนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่เนาะ เชื่อว่ามื้อขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมี ก็ต้องมีพิเศษอีกนะพี่น้องเนาะ เออ อ่ะขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมรดาด้วยนะครับ และก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับการงานขึ้นบ้านใหม่ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านำนะครับ เชื่อว่าจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอน เอาหมอลำแพ้วพราวแสงทองไปแสดง ให้เบิ่งฟรีหน้างานปานนันพี่น้องครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เด็กน้อยอายุแค่เนี้ย แต่ทำตามความฝันได้สำเร็จแล้วอ่ะเก่งมากๆจริงๆ คนฮักน้องกะหลายอีหลีครับ คนรักและเมตตาน้องเยอะมาก ผมมาคำหนึ่งนะที่น้องเว้านะเมื่อกี้นะ ที่น้องได้ขอบคุณแฟนคลับแล้วผมมาคำหนึ่งที่ผมบอกมาตลอดว่าน้องพยายามปรับปรุง พยายามแก้ไข พยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดเนี่ยคำพูดของน้องคำนี้บอกว่า หนูจะพยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง และจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตของหนูและเพื่อพ่อพ่อแม่แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่แฟนคลับทุกท่านค่ะปรบมือครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือสิ่งที่ดี น้องต้องพยายามถ้าสมมติว่าเป็นคอมเมนต์ที่ติเพื่อก่อ ติเพื่อก่อ ติเพื่อหวังดีจริง ๆ ที่จะให้น้องปรับปรุงจริงๆ คอมเมนต์จังเสียน้องก็จะเก็บนำเอามาแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาต่อไปในส่วนที่มันยังบกพร่องอยู่เนี่ยเนี่ยนี่ล่ะ มันต้องแบบนี้น้องเพลงสุดยอดมากๆ เราต้องรับฟังด้วยอันไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่ติเพื่อก่อติเพื่อหวังดีจริง ๆ ติเพื่ออยากให้น้องปรับปรุงอีหลี แต่คอมเมนต์ในส่วนคอมเมนต์เชิงลบที่ติเพื่ออคติซื่อๆอันนี้ปล่อยผ่านได้เลย ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิรดาดังๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ